ตอนนี้เดี๋ยวเรามาหาพวกเขากันว่าอยู่กันตรงไหนบ้างนะครับเราจะเอาอาหารไปให้เขาเมนูวันนี้ก็แบ่งปันนะครับช่วยเหลือสังคมคนเราเดือดร้อนไม่เท่ากันบางทีเรามองว่าเราเดือดร้อนคนที่เดือดร้อนกว่าเราก็มีอยู่ปัจจัยสี่นะครับอาหารการกินปัจจัยพื้นฐานจุดนี้นะครับจุดแรกของเรา ที่เราคิดว่าน่าจะมีพวกเอ๊ะที่อยู่อาศัยอยู่เดี๋ยวลองแวะดูครับ สังเกตเห็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าของพวกเขา เป็นพวกกระเป๋าที่นอนนะครับแต่ทีเนี้ย ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอคนเจ้าของ เดี๋ยวเราจะลองเดินหาดูรอบๆบริเวณนี้ก่อน ลองลองถามคนแถวนี้ดูว่าเห็นเจ้าของกระเป๋านี้หรือเปล่า พี่ครับสวัสดีครับ อ่ากระเป๋ากระเป๋านี้มีคนเร่ร่อนอยู่ไหมครับพอดีผมจะทำอาหารมาแจก
มีมีพี่
เขาเขาไปไหนแล้วครับ
น่าจะเดินไปหาของเก่าอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
แต่มีอยู่คนนึงอยู่เนี่ย
อ๋อเขาเขาอยู่ประจำไหมครับหรือว่าไปไปมามา
เห็นสองสามวัน
เขาเพิ่งเห็นออกมานี้นะครับ
เจอนานแล้วที่หัวเกียนนั่นนะ
อ๋อ นะครับนี่ก็สอบถามพี่เขามีมีเจ้าของนะครับพี่ก็เป็นคนเร่ร่อนอยู่ จุดต่อไปผมว่าก็น่าจะมีอยู่นะ เอกหนึ่งคน ตรงนี้มีหนึ่งคน ตรงไหนคิดว่าน่าจะมีบ้างพิกัด
จากตรงนู้นน่ะ
โอเค
หน้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวเราจะไปดูใต้สะพานฝั่งนู้นนะครับ
Over.
เราจะเริ่มทำเครื่องผัดกะเพรานะครับเครื่องผัดกะเพราหลักๆไม่มีอะไรมากครับมีพริกแห้งพริกสดนะครับกระเทียมแล้วก็ดอกกะเพราดอกกะเพราเนี่ยผมจะใช้เป็นดอกกะเพราขาวนะครับเพราะว่าดอกมันจะใหญ่กว่าดอกกะเพราแดงกะเพราแดงเนี่ยดอกเขาจะน้อยนะครับไม่ค่อยมีดอกแต่เขาจะให้รสชาติที่หอมกลิ่นเขาจะแรงกว่ากะเพราขาวหรือกะเพราบ้านทั่วไปนะครับนี่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูกะเพราขาวนี่กะเพราแดงนะครับกะเพราขาว นี่กะเพราแดงนะครับ แต่นี้คือตัวเมนหลักของเราจะใช้เป็นกะเพราแดงตัวนี้เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกะเพราเลยครับอันนี้หมูก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับพริกก็ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับพริกแห้งใส่ไปก่อนนะครับอันนี้เราทำไปแจกคนไร้บ้านนะครับคนไร้ร่อนบางกระเทียมใส่ไปเลยครับใส่ทั้งเปลือกนะครับเวลาผัดจะได้กลิ่นหอมอันนี้ผมใส่สองหัวเลยนะครับเนื้อหมูประมาณครึ่งกิโลนี่กำลังสวยครับสองหัวช่วงนี้โควิดด้วยครับกระเทียมกินเยอะดีเป็นสมุนไพรนะครับไปขับพวกธาตุร้อนประมาณนี้ผมว่าพอละ มาดูกันประมาณนี้นะ ครับได้ละ
Okay, I'm opening the gate.
ดอกกะเพราพวกนี้จะทำให้รสชาติของกะเพราเราหอมขึ้นนะครับใส่ไปเลยครับ เทคนิคบางอย่างช่วยได้นะครับในการทำให้อาหารของเรารสชาติอร่อยขึ้นเดี๋ยวเราจะผัดให้เครื่องกะเพราหอมนะครับแล้วก็เอาหมูลงไป อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกะเพราของเรากันอ่าประมาณนี้นะ ครับ
Okay, I'm opening the gate.
สีสันเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกับเนื้อหมูของเราหมูครึ่งโลเครื่องประมาณนี้ผมว่าโอเคอยู่นะ มาถึงจุดที่ใกล้ถึงเซียรังสิตนะครับที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ นอนอยู่ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้พี่เขานะครับ เป็นข้าวกล่องแล้วก็เครื่องดื่ม เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าโอกาสแล้วก็ปัญหาของคนในสังคม มันก็ไม่เท่ากัน เมื่อเรามีโอกาสเล็กน้อยๆ ตังสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยเราทำได้ก็ทำนะครับ กะเพราหมูพี่ เอามาเผื่ออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเอาอาหารมาแจกพี่เขา กัดไหมพี่กลางคืน โอ้ไว้อยู่ อ่ะเดี๋ยววันหลังโอกาสผมหน้ามาผมจะเอายายุงมาฝาก นี่ก็เอาอาหารมาฝากก่อนแล้วกัน โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราไม่กวน พี่เขาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาจุดต่อไป เอาไปแจกต่อ ไปแล้วครับพี่ ทาง ข้าวครับเดี๋ยวไปแจกที่อื่นต่อพี่ แล้วก็ไม่กวนพี่เขาละ ให้พี่เขาได้ กินข้าวกินปลากัน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อ ผมเราทอดใส่น้ำมันลงไปเลยครับผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับใส่มาเลยครับการผัดเนี่ยเราเริ่มจากไฟอ่อนนะครับไล่ไปไฟกลางก็ไฟแรงนะครับผัดให้หอมนะครับหน้าตาเนี่ยใช้ได้แล้วแสดงว่าน้ำมันหอมระเหยในตัวสมุนไพรพริกกระเทียม ส่วนที่เหลือในครกนี่ครับเราจะเอาน้ำใส่ไปนิดนึงเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป ทำเสร็จแล้วก็จะไปแจกให้กับคนเร่ร่อนนะครับกะเพราถ้าผัดละลามเนี่ยใช้ได้นะครับอ่าตอนนี้น้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรที่เลยนะครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ หมูแล้วก็ค่อยๆบดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปนิดนึง น้ำล้างครกนี่ย่อนความอร่อยทุกเมนูเลยนะครับ
Easy.
ผัดให้แห้งให้งวดสักทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันถ้าได้สีขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเนื้อหมูเริ่มดูดซับเครื่องกะเพรานะครับเข้าไปแล้ว ความเผ็ดของพริกกระเทียมดอกกะเพราเครื่องปรุงทุกอย่างที่เราตำไว้ตอนแรกตอนนี้ได้ซึมไปในเนื้อหมูแล้วเดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติรสชาติกลางของเขาเนี่ยคือรสชาติอะไรเราได้เติม โอเค ความเผ็ด ความนัวของเครื่องกะเพราลงตัวแล้วผมจะเริ่มปรุงเลยเริ่มจากซอสหอยนะครับทัพพีหนึ่งโดยประมาณตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณทัพพีหนึ่งอย่าเพิ่งเติมเยอะนะครับเพราะว่าถ้ารสมันเค็มไปแล้วมันจะเก้ลำบากใส่กลางๆไว้ก่อนครับตามด้วยซีอิ๊วดำเราจะเอาสีเขาให้มันออกเข้มๆนิดนึง นะครับ กะเพรา กะเพราบ้านๆนะครับ น้ำตาล น้ำปลานี่เราใส่ตอนท้ายนะเพื่อเอากลิ่นของเขา อืม พอใส่น้ำปลาลงไปนี่หอมน่ารับประทานเลยครับ เทคนิคนะครับการใส่กะเพราเนี่ยใส่แล้วก็ผัดแป๊บเดียวนะครับไฟประมาณนี้โอเคแล้วไฟแรง กะเพราแดงนะครับไม่ต้องฉีกทีละใบกำใส่ครับ การกำใส่เนี่ยมันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยในตัวใบกะเพราเนี่ยมันออกมา ความหอมของกะเพราเราเนี่ย เพิ่มมากขึ้น เนื้อหมูครึ่งกิโลเอาประมาณสองกรัมนะ โอเคครับแค่นี้เอาขึ้นเลยครับ กะเพราเรียบร้อยครับ ไป ตอนนี้ถ่านของเรามีพอประมาณเดี๋ยวเราจะทอดไข่นะครับกะเพราหมูนะครับไข่ดาวนิดนึงอันนี้เรามาดูเทคนิคการทอดไข่ดาวให้กรอบๆนะครับขอบนอกกรอบข้างในเป็นยางมะตูมนะครับวิธีการทอดทำยังไงไม่ให้ติดกระทะมาดูกันเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันให้เดือดพอประมาณนะครับระดับนี้ใช้ได้แล้ว ตอกใส่ไปเลยครับ ระหว่างนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับปล่อยให้เขาเซ็ตตัวเขาให้เขาฟูขึ้นมาแล้วก็ค่อยเลี้ยงสไลด์ขอบนอกจะฟูสวยสุกมากสุกน้อยก็ดูเอาแค่นี้ครับตักขึ้นเลยจะเป็นแบบยางมะตูมนะครับหอมๆนะครับพักไว้เป็นจานก่อน
หลังความกรอบอันนี้สุกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งพักเข้าไว้ก่อน สองใบ
อ่า
Bravo six, second platoon is moving to rendezvous near your location.
เดี๋ยวเอกยังไม่ต้องเดินตามพี่ไปก่อนนะ ฮะ อ่ะตามพี่เลยเดี๋ยวเราจะเอาอาหารนะครับไปแจกคนเล่ร่อนนะครับที่เขาอยู่จุดที่เรามาสำรวจนะครับเมื่อตอนช่วงก่อนหน้านี้ประมาณเที่ยงนะครับจุดนี้เป็นจุดแรกเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะเอาอาหารให้เขาไปกัน อ่าเราก็จะเข้าไปคุยครับแล้วก็ อันนี้ก็เราก็เดินตามเข้ามา นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับ เอาข้าวมาแจกครับพี่ พี่เอาข้าวก่อน กินข้าวอะไรนะพี่ อ๋อ เอกเดี๋ยวน้ำให้พี่ก็ด้วย เออ เป็นไงพี่ จุดแรกนะครับ เป็นไงมาไงครับพี่อยู่ที่นี่ แล้วปกติพี่กินข้าวไหนเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไม่กวนปล่อยให้พี่เขาได้ทานข้าว ไปครับพี่ อ่าภารกิจจุดแรกนะครับแล้วก็ทำอาหารนะครับ ให้พี่เขาเมืองหลวงของเราอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงนะเขตรังสิต เขตชุมชน ก็จะมีคนที่เขา ไม่มีโอกาสเหมือนเรา คนที่เขา อาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้นะครับ ที่เขาไม่มี ที่อยู่อาศัยไม่มีบ้าน ที่เขาไม่มี ที่อยู่อาศัยไม่มีบ้าน ต้องมาอยู่ตามจุดอย่างนี้ นี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยๆครับที่เราจะหยิบยื่นให้เขาได้